I'm living in that twenty-first century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters.
โอเคฮะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมคุณออม ซี ที เอ็ม เจ้าเก่าเจ้าคุณออม ซี ที เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมา cast เราจะมาไม่ได้มาเชิง cast ดิเราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ตอนนี้ใช้ mod shader อยู่นะ อันนี้แอดก็ยืนอยู่เฉยๆ ยังไม่ได้ทำอะไรยังงงอยู่เหมือนกันว่าแอดเขาทำอะไร ใช่ฮะคุณแอด เดี๋ยว พี วี พี ออกแป๊บนึงนะ พี วี พี โอเค พี วี พี ออกแล้วปิด พี วี พี เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาโปรโมทเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟของแอดคนนี้ ก็ สนุกอยู่เนาะ ผมก็เพิ่งเล่นได้แค่ วันนึง ก็บ้านยังเป็นดินอยู่เลย เอ๊ะขอแอดขอแอด แอดเข้ามาในห้องเหรอฮะ เดี๋ยวอ๋อเมื่อจะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นงงแป๊บ งงแป๊บนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรละ วันนี้โปรโมทเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟไม่แหละลื่นนะฮะ ก็เพิ่งเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ประมาณกี่วันวะไม่รู้ช่างแม่ง เดี๋ยวจะพาไปดูที่ spawn นะครับ ให้เขาเซิร์ฟมา โอ เค เดี๋ยวจะพาไปดูที่ spawn แล้วนะครับ โอเคนะ เมื่อเรามาถึง spawn เราจะอยู่ตรงนี้ อืม อยู่ตรงนี้นะ อยู่นี้เลย ภาพเป็นอย่างนี้นะ แต่เขาจะให้พิมพ์แบบ ไอ้พวกบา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 นะฮะ ใช่ครับ โอเค แล้ว เมื่อเราแบบล็อกองล็อกอินเสร็จนะฮะ ก็จะมีแบบ ให้แบบ ออกจากเซิร์ฟครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าเซิร์ฟอีกครั้ง นะฮะ แล้วเพื่อเป็นเพื่อเป็นการกันของหายนะครับ และอันนี้ก็คือโฉมหน้าแอดมินทั้งหมดนะครับ อันนี้แอดใหญ่ แอดเล็ก แอดลองช่างเถอะ นี่ของกฎของเซิร์ฟนะฮะก็ใครที่อยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาอ่านกันเองนะผมไม่อ่านในในคลิปหรอกไม่ยาว วี ไอ พี ถ้าจะเอาเต็ม ไม่มีไม่อาจจะเอาเป็นแบบ ถาวรไม่มีนะครับมีแต่หนึ่ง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 เดือน ใช่ไหม มี วี ไอ พี อะไรบ้าง ห้าสิบทูได้สามวัน ก็สิบทูได้เจ็ดวัน มันถาวร และห้าสิบทู สิบห้าวันสามร้อยทูน่าจะถาวร ใช่ไหมครับ อ่าแล้ว ก็ลัคกี้องลัคกี้เอกก็ช่างเถอะ มีเยอะแยะไปหมด โอเคนะฮะ นี่ก็คือวิลเลเจอร์ทำอะไรครับ นี่วิลเลเจอร์ทำอะไร และนี่ก็เป็นส่วนวาร์ปต่างๆไม่ให้คลิกขวาวาร์ปนะครับให้ต้องแบบ เราต้องพิมพ์คำสั่งวาร์ปเองครับ และนี่จุดประกาศขายซื้อนะครับราคา หนึ่งพัน บาทต่อวันนะหนึ่งพัน หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อวัน นะแล้วเราจะไปดูวิลเลเจอร์ตัวนี้ ดอลลาร์ ห้าสิบทูของคน ห้าสิบห้า โอเคนะฮะ โอเคตรงนี้ก็คือของฟรีครับ ที่ขวาที่ขวาเบอร์จะเลือกไหม นี่ก็เป็น อะไร คุณแท้ครับ เข้าทางไหนฮะอันนี้ ไม่มีประตูเจอแล้ว ได้ดอกไม้มาเต็มเลยมาประดับบ้านนะครับ อันนี้เนมแท็กลากเป็นพวก อะไรสักอย่างช่างเถอะ อันนี้ก็ฟู้ดนะฮะ เบวี่คนคน แอดแอดแอดคนที่สองมา ออกออกเข้าออกออกเข้าเข้าไปดู นี่ก็ นี่ก็ออกออกเข้าเข้าเหมือนกัน เข้า โอเคในส่วนของ ตรงจุดเกิดไม่มีอะไรละ คนนี้ โอเคนะในส่วนจุดเกิดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราจะไปดูกันที่ เดี๋ยวบอก channel อีกทีนะ ก็ เราจะไปดูส่วนที่ เออ พวก พวกอะไรบ้างส่วนแรกของนะครับ ก็สวัสดีครับแอดรอเรือ แอดมินนะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะ และนี่ก็เป็น อะไรวะนี่คืออะไรครับ ขอสัมภาษณ์เลยครับที่นี่คืออะไรครับ ยังไม่มีแรกนะฮะนี่ยังเป็น ว่าง แคสอยู่ครับก็แคสอยู่ <laughs> อันนี้ก็แอดมินช็อปน่าจะ ใช่ ใช่หรือเปล่า ร้องเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสม โอเค นี่ฮะแอดมินมาแล้วครับแม่สวัสดีกันด้วยนะครับแอดมิน สวยจุง channel เดี๋ยวเดี๋ยว channel อ่ะนี่ชื่อ channel นะครับ พี ปง พี วี พี ไปทางนี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วน โอ้ เข้ามาตรงนี้แล้วกระตุก มองกันนะ และนี่ก็คือ และนี่ก็เป็นส่วนของเอ่อพวกที่แรกส่วนของแรกของแบบ ทำกิจกรรมนะฮะ แม่นบอ เซิร์ฟนี้ถ้าจะเล่นก็ ถ้าเล่นง่ายๆนะฮะ ก็สำหรับเซิร์ฟนี้ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นกับพวกผมกับผมหรือว่าอยากจะ cast อะไรก็ มา บอกผมได้ผมจะช่วยเต็มที่นะฮะก็เซิร์ฟนี้ก็จะช่วยเหมือนกันผมก็จะช่วยในการเล่นในเซิร์ฟนี้หาหาของก็จะช่วยนะฮะ โอเคชุดคงคงของผมก็ดีอยู่นะ ปัดโท ขวานบวกสิบลดเหลือสามหลอดเอง ปัดโท โอเคนะฮะ เราจะ cast กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆและในส่วนที่ที่ผมยังไม่เคยได้ไปนะฮะ ใน spawn อันนี้ มีเดินตรงไปสุดหมดเลยนี่ ในเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ก็ ผมแนะนำให้มาเล่นกันเยอะๆนะฮะเพราะเซิร์ฟนี้เป็น เป็นเซิร์ฟแนว Open World นะฮะ ก็ฝากทุกคนมาเล่นกันด้วยนะครับ ถ้ายิ่งเล่นเซิร์ฟยิ่งดียิ่งพัฒนาเรื่อยๆนะฮะก็ อย่าลืม เข้ามากดไลค์กด subscribe กดอะไรต่างๆนานาให้เซิร์ฟเดี๋ยวจะ จะ แบบแบบแบบอืม โอเค เมื่อกี้ลิ้นพันกัน นะฮะ ถ้าทำให้มีคนมาเล่นจะอันนี้เขาจะแจกชุดนะครับ โอ้โอ้แอดยิงนะครับ แอดเริ่มยิงครับเฮ้ย ธนู นี่ก็ศึกระหว่างแอดมินกับ player ธรรมดานะกู้ตายเลย โอ้หมดแท้ หมดแท้ อ๋อไม่ตายยิงกระเด็น ธนูบวก โอ้ถ้ารู้สึกแสบตาเพราะลงแสงพอลงมอแสงนะ ครับ รบกวน นะฮะโอเคนะฮะ หันหน้ามาทางผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กด favorite นะฮะแล้วก็ สำหรับเซิร์ฟนี้ผมจะให้ ไอ พี ไว้ใต้ description นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะฮะ ยิ่งเข้ามาเล่นเซิร์ฟยิ่งพัฒนานะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดี